สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 21 นะครับผมก็มาเฉพาะ 18 นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะได้ 74 ในรอบ VIP นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 แอดมินจะให้อยู่ที่ 6 กับ 7 6 มี 62 63 64 65 และก็ 68 สำหรับ 7 นะครับผม 7 มี 71 73 74 75 แล้วก็ 78 สำหรับตัวกันนะครับผม 24 สำหรับเบิ้ลมี 11 44 55 66 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 162 864 371 แล้วก็ 075 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ